ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมช่างต้อมนะครับ เอ่อพอดีวันนี้มีเคสล้างกรองอ่าล้างตู้แอร์อีกเคสหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะสกปรกมากเลยรถคันนี้รู้สึกจะเจ็ดแปดปีแล้วครับยังไม่เคยถอดล้างเลย นะ อันนี้กรอง เลขกิโลเขาอยู่ที่ประมาณหกหมื่นห้าหมื่นกว่านะครับ ตอนนี้กรองแอร์เปลี่ยนมาประมาณสามหมื่นแล้ว นะครับ กรองแอร์นี่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนทุกทุกสองหมื่นโล ครับแต่ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนทุกๆหมื่นโลดีก็ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้จะสกปรกไวมากนะฮะ สภาพ อันนี้ฝั่งหน้ากรองนะครับดำมากเลยนะฮะนี่ฝั่งหลังกรองนะครับ กรองนี่ช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนนี้ตู้แอร์ถอดออกมาแล้วนะครับ ตู้แอร์ฝั่งนี้จะมีเป็นฝั่งกรองแอร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่มีกรองแอร์นะครับสกปรกต่างกันเห็นเห็นเลย นะครับ อันนี้แปดปี นะครับรถเอสเตท เนี่ยครับสาเหตุที่เราต้องถอดตู้แอร์ออกมาล้างนะครับ ถ้าเราไม่ถอดตู้แอร์ออกมาล้างเนี่ย มันจะมี ล้างได้ฝั่งเดียวนะครับแบบไม่ต้องถอดตู้ แล้วก็ คราบสกปรกดำๆข้างในนี่จะล้างไม่หมดนะครับต้องถอดตู้ถึงจะล้างหมด นะครับอันนี้ตู้แอร์ ถ้าเราถอดออกมาล้างเนี่ยก็จะได้ถอดพวกกรอบพลาสติกออกมาล้างได้หมดนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมา สักครู่นะครับ โอเคครับอันนี้ถอดออกมาแล้วนะ สภาพค่อนข้าง แย่มากๆนะครับ อันนี้สภาพก่อนล้าง เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จเนี่ยผมเอามาให้ดูนะครับมาเปรียบเทียบกันดูว่า ก่อนล้างกับหลังล้าง เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ